สวัสดีค่ะ ในวันนี้สำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จะได้มีการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่พศ จากท่านวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติในขั้นการพิจารณาของวุฒิสภาค่ะ
ค่ะซึ่งร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้นะคะจะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 เกี่ยวกับการกำหนดให้ส่วนราชการ องค์การมหาชน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐ ซึ่งจ้างบุคคลธรรมดาเข้ามาปฏิบัติงาน ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลแรงงาน นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมแรงงานหญิง ยังมีการปรับปรุงสิทธิต่างๆ เกี่ยวกับการลาเพื่อคลอดบุตร รวมทั้งกำหนดให้นายจ้างสามารถส่งแบบสภาพการจ้างและสภาพการทำงานได้ โดยลดขั้นตอนการดำเนินงานของพนักงานตรวจแรงงาน ในการส่งแบบแสดงสภาพการจ้างและสภาพการทำงานให้แก่นายจ้าง ซึ่งในวันนี้เราก็จะได้รับฟังความคิดเห็นทางวิชาการของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การแนะนำของสำนักกฎหมายนะคะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะโดยกลุ่มงานกฎหมาย2วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวรศิษฎ์นะคะเลียงประสิทธิ์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยนะคะให้ทำการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศนะคะ
ครับ อือฮึครับ ครับ
ซึ่งบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนะคะสำนักกฎหมายจะนำไปเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศของสำนักกฎหมายนะคะแล้วก็จะมีการเผยแพร่โดยการทำเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะท่านทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้แก่สมาชิกวุฒิสภาค่ะโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะก็จะมีคุณจิตการนะคะเจรตระกูลนะคะวิทยากรชำนาญการพิเศษนะคะแล้วก็คุณเกศไพลินนะคะลักษณะวิราชค่ะพิธีกรปฏิบัติการเป็นผู้ดำเนินการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ประเด็นจากร่างพระราชบัญญัติค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ขอทราบถึงปัญหาอุปสรรค เหตุผลและความจำเป็นในการเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศค่ะ
ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าเรามีสมมติฐานนะครับที่บอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยข้อที่1เนี่ยคนมีลูกน้อยลง นะเพราะด้วยความจำเป็นหลายอย่างด้วยความเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยความจำเป็นเรื่องของเวลาด้วยความจำเป็นอะไรพวกนี้แล้วก็ประกอบกับว่า ทุกวันนี้เนี่ย เรามองว่ากฎหมาย ในการอนุญาตให้ลาคลอดเพื่อไปเลี้ยงดูบุตรเนี่ย มันยังมีกรอบที่มันยังน้อยไปซึ่งนอกจากที่ เราจะส่งเสริมให้คนมีบุตรมากขึ้นแล้วเนี่ยมันหมายถึงคุณภาพชีวิต ของเด็กและแม่ มันก็จะต้องดีขึ้นไปด้วยอันนี้คือเป็นสมมติฐานกว้างๆรวมไปถึงเรื่องของ การ ดูแลนะครับแล้วก็บังคับใช้เกี่ยวกับกลุ่ม ของแรงงานซึ่งโดยปกติแล้วกฎหมายสวัสดิการคุ้มครองแรงงานพวกนี้เนี่ยมันจะดูแลในส่วนของภาคเอกชนเป็นหลักอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเราก็ยังมองเห็นว่ายังมีในส่วนของภาครัฐในบางส่วนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีกฎหมายที่จะเข้ามา คุ้มครองแล้วก็ดูแลเขาได้ดีเท่าที่ควรก็อาจจะมีการปรับในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งในร่างพรบฉบับนี้เนี่ยจริงๆในเงื่อนไขเราไม่ได้ปรับเยอะหรอกครับเราปรับในส่วนของขอบเขตการดูแลรวมไปถึงเรื่องของการลาคลอดการดูแลบุตรทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย อะไรแบบนี้ครับ
ข้อที่ 2 ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ พ.ศ. มีความแตกต่างจากกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันอย่างไร
ก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับเรามีการปรับในเรื่องของกรอบ นะครับที่ให้ แรงงานในส่วนของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยในการดูแลบุตรได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นกรอบกว้างๆไว้เพื่อให้ ไปลดปัจจัย ที่ คนไม่มีเวลาแม่ไม่มีเวลาที่จะมาดูลูกเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราลางานนานไปเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้เราก็พยายามที่จะเข้าไป support ตรงนี้ให้มากขึ้นโดยที่ต้องควบคู่กันไปนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปขยายจน โอเคผมเชื่อว่าแรงงานน่าจะ happy มากขึ้นแต่ไม่ไปกระทบในส่วนของ ภาคของผู้ประกอบการมากเกินไปเพราะนั่นหมายถึงเราต้อง weight balance ให้ดีถ้าเกิดเราดึงทางไหนสูงเกินไปทางอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะต้องรับน้ำหนักมากขึ้นทีนี้แทนที่คุณภาพชีวิตแรงงานมันจะดีขึ้นแน่นอนในช่วงแรกถ้าเกิดเราปรับให้มันสูงขึ้นจริงๆแหละมันดีขึ้นแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าในภาพรวมผู้ประกอบการเขารับกับ สิ่งที่กำลังจะตามมาเนี่ยไม่ไหว อนาคตแน่นอนคนเหล่านี้ต้องตกงานหรืออาจจะต้องโดน lay off หรือว่าอาจจะต้องลดปริมาณคนงานลงซึ่งในระยะยาวมันไม่ใช่ผลดีแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องเวทน้ำหนักให้ดี ครับ
ข้อที่ 3 ขอทราบหลักการที่สำคัญเกี่ยวกับการกำหนดให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ใช้บังคับกับราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐค่ะ
ในส่วนนี้นะครับต้อง อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่า กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยโดยหลักแล้วก็จะดูแลในส่วนของแรงงานภาคเอกชนเป็นหลักแต่ก็ยังมีในบางส่วนที่เรามองว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกจ้างของรัฐเนาะซึ่งก็จะมีหลายๆสถานะไปด้วยกันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับไม่มีพื้นที่ที่จะมีกฎหมายเข้ามาดูแลนะครับซึ่งในส่วนของผมก็จะเสนอในส่วนของ การจ้างเหมาบริการนะครับที่รัฐเป็นคนจ้าง นะครับส่วนอีกร่างอีกฉบับหนึ่งก็คือของท่านวันวิภาก็จะครอบคลุมไปถึงส่วนของลูกจ้างชั่วคราวหรือว่าพนักงานราชการหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่ง ในมุมมองผมเนี่ย ที่ผมเสนอในส่วนของจ้างเหมาเนี่ยเพราะว่าเป็นลูกจ้างประเภทเดียวที่ไม่มีกฎหมาย ที่ดูแลในเรื่องของสวัสดิการ นะครับแต่ในส่วนของ ลูกจ้างประเภทอื่นๆเนี่ยอันนี้ในทางกฎหมายเองเราต้องไปดูว่า มีพรบหรือว่ามีกฎหมายฉบับอื่นที่ดูแลในเรื่องของสวัสดิการอยู่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น ในการที่เราจะไปเขียนเพิ่มเติมหรือว่าจะไปปรับเปลี่ยนเนี่ยต้องไปดูว่ามันโอเวอร์รูทางนู้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงครับ
ข้อที่ 4 ค่ะ มาตรการและกลไกทางกฎหมายที่สำคัญ ในการให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาเพื่อคลอด หรือเลี้ยงดูบุตรต่อ 1 ครรภ์หรือการมอบสิทธิการลาให้แก่คู่สมรสตามกฎหมาย
อันนี้มุมมองส่วนตัว สิทธิ์ใครสิทธิ์คนนั้น นะครับในการที่เราจะมอบสิทธิ์หรืออะไรสิทธิ์เนี่ยมันดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะฉะนั้นในร่างที่ผมได้เสนอไปเนี่ยมันก็เลยแยกเป็น2ส่วน ในส่วนที่เป็นในส่วนของผู้หญิง แล้วก็ในส่วนของคู่สมรสซึ่ง ต้องบอกว่าเราไม่ได้ เราจะเปิดกว้างเพราะว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย ในความเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเสมอไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เป็น LGBT ด้วยเช่นกันนะครับก็อยากจะเปิดกว้างให้คู่ชีวิตของเขา สามารถที่จะ ได้รับสิทธิ์นี้ด้วยนะครับแต่เป็นการแยกสิทธิ์นะครับของใครของคนนั้นไม่ได้เป็นการ เป็นสิทธิ์ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วมอบให้คนนั้นคนนี้ไป นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็ได้ผลเหมือนกันก็คือทั้ง ตัวแม่เองทั้งตัวคู่สมรสเองก็ สามารถที่จะ ลาหรือว่า หยุดงานเพื่อที่จะมาดูแลบุตรได้ นะครับ
ข้อที่ 5 มาตรการกำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ในวันลาเพื่อคลอดบุตร
อันนี้อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยอยากรู้เกี่ยวกับว่ามาตรการเป็นอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคือหลักการเบื้องต้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในการลาคลอดจากกฎหมายเดิมที่เป็นอนุญาตให้ลาได้98วันนะครับในการดูแลเรื่องของ ค่าจ้างเนี่ยก็แบ่งครึ่งอยู่แล้วในส่วนของ ผู้ว่าจ้างนายจ้างเนี่ยครึ่งหนึ่ง นะครับอีกส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คืออยู่ในส่วนของประกันสังคมที่จะเข้ามา subsidize ให้นะครับหลักการก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีการขยายวันออกไปเนี่ย เราใช้หลักการแบบนี้เหมือนกันซึ่ง นายจ้างเองก็จะไม่ ได้รับภาระมากจนเกินไป อะไรเงี้ยครับแล้วก็ประกันสังคมเองก็จะมีส่วนที่เขาจะต้องเพิ่มนะครับแต่จะเพิ่มได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดของตัวกองทุนด้วยเพราะว่าในตัวกองทุนเองมันก็จะมีหลักการแล้วก็มีตัวเงินที่ระบุอยู่ว่าสามารถใช้ได้เท่าไหร่ใช้ไม่ได้เท่าไหร่ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปดูในส่วนของประกันสังคมต่อไปแต่ในส่วนของนายจ้างผมคิดว่าก็แน่นอนในการเพิ่มเนี่ยนายจ้างจะต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้วได้ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ มากจนเกินที่นายจ้างจะรับได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยในการจ่ายเพิ่มครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการทำให้ เป็นการสนับสนุนให้คนมีลูกมากขึ้นแต่มันเป็นการทำให้ คุณภาพชีวิตของลูกจ้างของลูกน้องตัวเองเนี่ยดีขึ้นซึ่งนั่นนำมาสู่ เขาเรียกว่าผลิตภาพการผลิต ที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่าคุณมีสุขภาพจิตที่ดีถ้าคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีผมเชื่อว่าปริมาณงานหรือคุณภาพของงานเนี่ย มันก็จะดีตามไปด้วยเช่นกันอันนี้เป็นสมมติฐานพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ข้อที่ 6 มาตรการและกลไกทางกฎหมายที่สำคัญให้ลูกจ้างชายมีสิทธิลาเพื่อช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรได้ตามกฎหมาย
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า วันนี้เราไม่ได้มองแค่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงนะครับเราก็อาจจะขยายไป ในส่วนของคนที่เป็นคู่สมรสคู่ชีวิตนะครับของแม่ของเด็กนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามเพราะว่าด้วยความหลากหลายทางเพศตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องยอมรับแล้วก็ให้ค่า แล้วก็เคารพในสิทธิ์ของทุกคน ด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่า เราจะแยก สิทธิ์ออกจากกันไม่ได้มีการ มอบสิทธิ์ ไม่ใช่ว่าสิทธิ์นี้เป็นของแม่แล้วแม่จะมอบสิทธิ์ให้คนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็นสามีหรืออาจจะเป็นบุพการีหรือพ่อแม่ของฝ่ายผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วในการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่วุ่นวายไปอีกว่าเอ้ยเป็นจริงหรือเปล่าหรือไม่เป็นจริงหรืออะไรยังไง เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกสิทธิ์ไปเลย นะครับแล้วก็ในการกำหนดเนี่ย เบื้องต้นเราคงกำหนดวันเบื้องต้นขั้นต่ำไว้ให้ นะครับว่าอาจจะ 7 วัน 10 วันสำหรับคู่สมรสที่มีเอ็กซ์ตร้าเพิ่มพิเศษในการลามาดูแลบุตรได้ อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หรือถ้าจะมากกว่านั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่ามันก็เป็นการตกลงกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้างเอง นะครับแต่เบื้องต้นก็คงกำหนดวันขั้นต่ำไว้ให้ นะครับ
ข้อที่ 7 มาตรการและกลไกทางกฎหมายที่สำคัญในการกำหนดให้นายจ้างซึ่งมีลูกจ้างรวมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ยื่นแบบแสดงสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน
ในส่วนข้อนี้ครับก็คือโดยวิธีการก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้ตรวจแรงงานเองเนี่ยจะต้องนำส่งแบบ ไปให้นายจ้างนายจ้างรับแบบก็ทำแบบกลับมาแล้วก็ส่งกลับมาซึ่งตรงนี้ที่เราแก้เนี่ย เราไม่ได้จะ บังคับหรือเปลี่ยนวิธีการการส่งแบบนะครับการส่งแบบเนี่ยคุณยังส่งได้ทั้ง2แบบเหมือนเดิมก็คือในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ก็ส่งได้หรือจะส่งในแบบอนาล็อกที่เป็น hard copy ก็ส่งได้เหมือนกันเพียงแต่เราเป็นการลดขั้นตอนการส่งแบบมาจากทางผู้ตรวจ แรงงานเพื่อที่ไปยังสถานประกอบการก็คือคุณสามารถหาแบบได้ทั่วไปเลย นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ได้อยู่แล้วมันก็จะลดเรื่องของขั้นตอนการส่งเรื่องของค่า อุปกรณ์ค่ากระดาษค่าส่งอะไรลงไปเพื่อเป็นการลดภาระหน้าที่งานแล้วก็ลดภาระงบประมาณที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับโดยเฉพาะในยุคที่เรากำลังเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีก็อันไหนที่มัน save ได้มันก็ควรจะ save
ข้อที่ 8 การตราพระราชบัญญัตินี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนหรือไม่อย่างไร
แน่นอนอยู่แล้วครับคือในการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเรามีหลักการพื้นฐานอยู่แล้วว่าในการแก้ หรือว่าในการตรากฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์ในภาพรวมอยู่แล้ว นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องไปดูก็คือว่าหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเฮ้ยถ้าเราไปเพิ่ม วันลา นะครับเพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงภาระที่ต้องนายจ้าง จะต้องซับซิไดเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดและรอบคอบมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเวทน้ำหนักให้ดี ต้องเวทน้ำหนักให้ดีรวมไปถึงหลังจากที่เราปรับไปแล้วเราก็ต้องมีการ เขาเรียกว่า เฝ้าดูว่าสิ่งที่เราคิดสมมติฐานที่เราพวกเราทุกคนคิดกันเนี่ย นะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ถ้ามันไม่ดีก็แน่นอนกฎหมายก็อาจจะต้องถูกปรับ นะครับหรือถ้าเกิดมันดีแล้วนะมันจะมีการขยับเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงก็ไปว่ากันถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถ้ามันไม่เป็นมันก็ต้องมาแก้อีกแบบนึง ครับ
ข้อที่ 9 ประเด็นอื่น ๆ ที่ท่านมีความประสงค์จะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม
จริงๆไม่มีนะครับเพราะว่า 1-8 นี่ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เกือบจะครบทุกมาตราที่เราคุยกันละ
ประเด็นจากการอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อือฮึ ครับ
ข้อที่ 1 ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน มีความสอดคล้องกับรูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
และสามารถคุ้มครองผู้ใช้แรงงานได้อย่างทั่วถึง ทั้งกลุ่มแรงงานในอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ และแรงงานนอกระบบที่มีอยู่เดิมหรือไม่อย่างไรคะ
คือต้องเรียนแบบนี้ว่ากฎหมายพื้นฐาน มันก็คือกฎหมายพื้นฐานที่ดูแลทุกคน นะครับสุดท้ายแล้ว ไอ้กฎหมายพื้นฐานเนี่ยมันจะสามารถดูแลคนได้ทั่วถึงขนาดไหนอย่างไรเนี่ยมันไม่ทั่วถึงอยู่แล้วครับ นะครับเพราะว่าบริบทการทำงานของแต่ละที่แต่ละบริษัทแต่ละประเภทการทำงานเนี่ยมันก็ ต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นผมมองว่าสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะ สามารถรักษาสิทธิประโยชน์รวมไปถึงสวัสดิการของ แรงงานได้ ก็คือการตั้งกลุ่ม นะอาจจะเป็นพวกสหภาพหรือว่าอาจจะเป็นอะไรพวกนี้ที่จะต้องเข้าไปคุยกับทางผู้ประกอบการว่าเฮ้ย กฎหมายเป็นแบบนี้ในความเป็นจริงมันยังไม่ได้ถึงขั้นนี้มันควรจะปรับหรือไม่อะไรยังไงซึ่งอันนี้มันไม่มีใครบอกได้ว่ามันควรที่จะอยู่ตรงไหนมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพงานสภาพบริษัทของแต่ละที่ไป ถ้าแต่ละที่มีผลประกอบการที่ดีนะครับ มันก็อาจจะขยายสวัสดิการให้เพิ่มไป ได้มากขึ้นอย่างหลายๆบริษัทที่พวกเราเห็นอยู่แต่ถ้าเกิดบริษัทที่เขายังไม่ได้แข็งแรงถึงขนาดนั้น เราก็ต้องคุยกันว่ายังไงก็ควรที่จะต้องรักษา เขาเรียกว่าสิทธิพื้นฐานที่แรงงานควรจะได้รับไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราไปเห็นบางที่เนี่ย ก็ แม้แต่สิทธิพื้นฐานเองบางทีก็ยังได้ไม่ครบ เพราะด้วยไม่ได้มีการพูดคุยกันด้วยกลุ่มลูกจ้างเองอาจจะมีตัวเลือกน้อยไม่ได้มี เขาเรียกว่ากำลังในการที่จะต่อรองหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดคุยเพราะฉะนั้นในการมีกลุ่ม ผมว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่จะเป็นตัวแทนในการเข้าไปพูดคุย แล้วก็ทำให้สภาพการจ้างเนี่ยมันเหมาะสมที่สุด
ข้อที่ 2 การเพิ่มบทบัญญัติให้สิทธิลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงเกี่ยวกับการลาคลอดบุตรนั้น จะส่งผลดีและผลเสียต่อภาคเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไร
แน่นอนครับถ้าเกิดตามสมมติฐานที่เราคิดกัน มันจะต้องเกิดผลดีเพราะ อย่างแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือวันนี้ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้ว นะครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงแรงงาน ที่มัน มีน้อยลงลดลงจนเราจำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาแรงงานจาก ต่างประเทศนะครับอันนั้นคือข้อที่1ถ้าเกิดเรายังปล่อยให้ ยังเป็นอยู่ในสภาพแบบนี้ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานมันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นแน่นอนว่ามันไม่ใช่ แค่ปัจจัยในเรื่องของวันลาคลอดอย่างเดียวที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้คนมีบุตรมากขึ้นแต่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามันสามารถที่จะแก้ได้ก็ควรที่จะต้องแก้นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากเรื่องปัญหาการขาดแคลนแรงงานเนี่ย มันหมายถึงคุณภาพชีวิตของคนด้วยเช่นกัน นะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าถ้าชีวิตเรามีความสุขแน่นอนงานของเรา ก็จะทำงานของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมันอาจจะสะท้อนกลับมา ไม่สะท้อนกลับมาให้เห็นในเชิงตัวเลขชัดเจนแต่ในเชิงคุณภาพเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเห็น นะครับแล้วก็ในการปรับเปลี่ยนของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้ มันเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่อยู่ดีๆก็กระโดดตุ้มไปเลยจน ไม่นายจ้างเองหรือว่าผู้รับผลกระทบเองก็ไม่มีเวลาที่จะปรับตัว นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ต้องเฝ้าดูด้วยว่าในสิ่งที่เราค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเนี่ย มันดีจริงๆใช่ไหม นะครับมันเป็นไปตามหลักการที่เราพวกเรามั่นใจกันจริงๆใช่ไหมถ้าดีก็จะทำยังไงต่อก็เป็นเวหนึ่งถ้ามันไม่ดีจะทำยังไงต่อก็เป็นอีกเวนึงครับ
ข้อที่ 3 รัฐควรมีการกำหนดแนวทางป้องกันการกีดกันทางเพศในการจ้างงานหรือไม่อย่างไร
ในกฎหมายมันมีบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่านายจ้างไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือก หรือว่าเลือกปฏิบัติในเรื่องของเพศอยู่แล้วยกเว้นสภาพงานที่มันอาจจะไม่เหมาะอย่างเช่นงานที่มันจำเป็นที่ต้องใช้ผู้ชาย อันนี้เราก็ว่างกันไปตามประเภทงานแต่ในงานทั่วไปที่ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงทำได้อันนี้ในกฎหมายเขากำหนดไว้อยู่แล้วครับว่า นายจ้างไม่สามารถที่จะกีดกันหรือว่าอะไรได้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือวันนี้เราเป็นสังคมที่มันขาดแคลนแรงงานนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ไม่ โอกาสที่จะมีการกีดกันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ โลกทุกวันนี้มันไปไกลเกินกว่าที่จะแบบมานั่งแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงได้ผู้ชายไม่ได้ผู้ชายได้ผู้หญิงไม่ได้แล้วมันไปไกลเกินกว่าตรงนั้นไปแล้วครับ
ข้ ข้อที่ 4 ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเพิ่มบทบัญญัติ ให้นายจ้างต้องมีสถานที่ที่เหมาะสม และอุปกรณ์ที่จำเป็น เพื่อให้ลูกจ้างสามารถให้นมบุตร หรือบีบเก็บน้ำนมบุตรในที่ทำงานได้ ถือเป็นการส่งเสริมสิทธิมารดาในเรื่องการให้นมบุตรหรือไม่อย่างไร
เรื่องนี้ผมเห็นด้วยแน่นอนครับ เพราะว่า หลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าถ้าเราไปกำหนด แต่ต้องเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ได้อยู่ในขอบเขตการทำงานของคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับแต่เราก็อาจจะทำเป็นข้อสังเกตแล้วก็ข้อเสนอแนะไปว่า ควรจะต้องมีสาเหตุที่ควรจะต้องมีเพราะว่า ทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับลูก เราก็สามารถปั๊มนมให้ลูกได้ เพียงแต่มันจะต้องมีสถานที่เก็บมีวิธีการเก็บที่มันถูกวิธีที่ไม่ทำให้นมนั้นมันเสียหรือมันบูดไปก็แค่นั้นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราไปบัญญัติให้มันมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้กับ แรงงานนะครับในการปั๊มนมในการเก็บนมในการอะไรพวกนี้มันจะมีต้นทุนสูงขึ้น อีกเยอะหรือเปล่าโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กที่มีคนประมาณสัก10 คน 15 คนคือในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกครับ ผมถามว่าอุปกรณ์ปั๊มนมเนี่ยแม่เขาต้องมีเองอยู่แล้วถูกไหมครับ2อ่ะจะเก็บยังไงล่ะก็เก็บในตู้เย็น มีสถานประกอบการไหนที่มันไม่มีตู้เย็นบ้างล่ะ ถูกไหมครับเราอาจจะเว้นที่ในตู้เย็นไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเป็น part เอาไว้สำหรับเก็บนมแม่เนี่ยซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งตู้ด้วยซ้ำ มันอาจจะเป็นช่องช่องหนึ่งเพราะว่า มี ลูกเรามีแรงงาน10 คน 15 คนเนี่ยมันจะท้องทีเดียว5 คนเลยมันเป็นไปไม่ได้ เต็มที่กับคนเดียว ถูกไหมครับอัตราการท้องเนี่ย100 คนเนี่ยมีแค่2 คนกว่าเท่านั้นเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะการพื้นที่เล็กๆไว้ส่วนหนึ่งสำหรับการเก็บนมหลังจากที่มีการปั๊มแล้วเพราะว่านมเนี่ยมันต้องปั๊มทุก3 ชั่วโมงใช่ไหมครับสะสมสะสมไปใส่ขวดเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมตอนเย็นคุณก็กลับบ้านเอาไปให้ลูกได้ แล้ว ในส่วนของสถานที่ก็เหมือนกัน เฮ้ยต้องไปทำห้องแยกหรือเปล่าต้องไปทำอะไรในสถานประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยถ้ามันทำได้ขนาดนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ นะครับแล้วซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับสถานประกอบการขนาดใหญ่อยู่แล้วที่จะทำห้องแยกไว้ทำโซนแยกไว้สำหรับให้กับคนที่มีบุตรมาปั๊มนม นะครับเพราะมันเป็นการลงทุนที่น้อยมากสำหรับสถานประกอบการขนาดใหญ่ ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นสถานประกอบการขนาดย่อยๆเนี่ยที่มีคนงานไม่เยอะที่มีลูกน้องไม่เยอะเนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำแยกเลย นะทำพื้นที่สัดส่วน private area ไว้ทำม่านกั้นก็พอแล้วพื้นที่1 ตารางเมตร2 ตารางเมตรก็เพียงพอแล้วเพียงแต่แค่แยกพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน สำหรับการปั๊มนมแค่นั้นเองให้คนที่ มีบุตรเนี่ยเขาสามารถมาปั๊มนมได้แบบ รู้สึกแบบ ปลอดภัยอ่ะรู้สึกแบบไม่มีใครมารบกวน อะไรแบบนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เองเนี่ย การปั๊มนมเองเนี่ยมันก็ง่ายโดยเฉพาะมันมีเครื่องปั๊มหลายแบบบางทีนั่งทำงานไปปั๊มนม ก็ยังทำได้เหมือนอย่างภรรยาผมมีลูกเนี่ยเขาก็ทำงานไปก็ปั๊มนมได้หรือออกไปข้างนอกเขาก็ปั๊มนมระหว่างออกไปข้างนอกก็ได้เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่มันสามารถที่ support เรื่องอย่างนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรที่จะต้องสนับสนุนด้วย นะครับ
ค่ะก็ในนามของสำนักกฎหมายนะคะก็ขอขอบคุณท่านวรศิษฎ์
ครับ ครับ
เลียงประสิทธิ์เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้ความกรุณาสำนักกฎหมายในการให้สัมภาษณ์ที่มีคุณค่าทางวิชาการอย่างสูงในครั้งนี้นะคะก็ขอบคุณท่านอีกครั้ง
ครับ ได้ครับขอบคุณนะครับ